สวัสดีค่ะอยู่กับสมรชาแนลตอนนี้ก็อยู่โรงหนังโรบินสันมุกดาหารนะคะ FC คนเยอะมากเลยวันนี้วันแม่ด้วยนะคะ คนก็เลยเยอะนิดหนึ่งนะคะ ก็มาเจอดาราด้วยนะนี่ดาราที่เขาเล่นหนัง เรื่องอะไรเนี่ยเรื่องที่เขากำลังฉาย อยู่กับสมรชาแนลค่ะ มุกดาหารมาถึงโรงหนังมุกดาหารแล้วจ้า คนก็เยอะมากนะคะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าคนเยอะ เพราะว่าวันแม่นะคะ FC วันแม่คนก็เลยเยอะนิดนึงนะคะ โรงหนังแน่นเลยนะคะ FC ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพามาคอยดูหนังนะคะ เพื่อนๆเราเดินทางมาถึงไหนแล้วเราก็ไม่รู้ <laughs> อยู่กับสมรชาแนลนะคะ มาถึงมุกดาหารแล้วจ้า อยู่มุกดาหาร มาดูคนนะคะ รอดูหนังเยอะมาก อยู่กับสมรชาแนลนะคะนี่ คนก็เยอะนิดนึงนะคะ โอ้โหดูต่อคิวซื้อตั๋วนะคะ FC เนี่ย นี่ไงน้องคนที่เขายืนเนี่ยอยู่ที่อยู่ในกล้องนั่นน่ะ เนี่ยน้องเขายืนอยู่นี่นะคะ ที่เขาเล่นหนังด้วยนี่ มีคนดังหลายคนนะคะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงเขา น้องปังปอนนะคะนั่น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 
ในหนังเหมือนชื่อพี่แหม่ม
มาเจอตัวเขาด้วยนะจ๊ะ FC
มีด้วยถ่ายแม่ถ่ายตัวจริง
น้องปังปอน
โอ้
สวัสดีค่ะลูกสวัสดีแม่หน่อยช่องสมรชาแนลนะคะ
สวัสดีค่ะ
TikTok ก็สมรชาแนลนะคะนี่นะคะ
ค่ะ อันนี้มาดูเรื่องอะไรคะ
มาดูน้องนี่แหละ
ว้ายฝากด้วยนะคะ เรื่องเทยไทบ้านนะคะ
เพื่อนกำลังเดินทางมาจากมุกดาหารอยู่ตอนนี้สองคน
ใช่ไหมคะกี่คนคะ
หลายคนค่ะ
หลายคนเลยฝากด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หนังสนุกมากคุณพี
ใช่ค่ะ อัน่นี้คุณแม่ก็ได้แม่68แล้วค่ะ
เฮ้ยคุณแม่อุ้ยยังสาวอยู่เลยค่ะนึกว่า30
ช่อง YouTube สมรชาแนลนะคะ TikTok ก็สมรชาแนลจ้า
ค่ะ
ผู้ติดตามแสนกว่า
ฝากด้วยนะคะ อุ้ยเยอะจังคุณแม่
แล้วก็ TikTok ก็60,000 กว่า 70,000
อ๋ออุ้ยเลิศเลิศเลิศฝากด้วยนะคะ
ค่ะตัวจริงนะคะยังไม่เข้าโรงเลยเจอหนังดารา
เหมือนในหนังเลยค่ะในหนังก็เป็นอย่างนี้เลย
แต่ในหนังหล่อ
ในหนังหล่อเหรอ
ตัวจริงก็หล่อ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เจอดาราแล้ว นี่นะคะหนังกำลังจะฉายอยู่
ใช่ วันนี้ฉายเที่ยง50 ค่ะเทยไทยบ้าน
เที่ยง 50ใช่ไหมคะโอเค
ฝากด้วยนะคะ
โอ้ยบนหาที่จอดรถ ครึ่งชั่วโมง
คนเยอะเนาะเขามาดูดาบพิฆาตอสูร
ไม่มีที่จอดรถเลยนะคะ
คนเยอะค่ะ อันนี้มาเบิ่งดู โอ้ยเทยไทยบ้าน
FC เยอะ
เทยไทยบ้านเอามาถ่ายรูปกับพี่หน่อย
นี่เจอดาราแล้วนะคะ
เอาขึ้นง่ายเลยนี่
เจอตัวเลยนะคะ น้องปังปอนนะคะ ยังไม่เข้าโรงแต่เจอตัวจริงแล้วเนี่ย
เห็นบอ ฝากด้วยนะคะ
หล่อมากนะคะนี่
ฝากหน่อยด้วยจ้าพี่ได้ไปคายดูหรือเปล่า ไม่รู้แหม่มหล่อฝากด้วยนะคะ แม่ดูมึงผัวดูมึงผัวดู
เจอน้องแล้วนะคะยังไม่เข้าโรงหนังเลยเจอแล้วนะคะ
ไปดูพี่สวยมากในเรื่องรู้จักพี่แฟงครับ
ฉันรู้จัก น้องปะปอนทุกคนเลยนะคะ
อีกโลก ดูพี่มะม่วงบอก
ตอนนี้ทางนี้ก็ต่อแถวซื้อตั๋วเต็มไปหมดเลยนะคะ FC นี่ รถไม่มีที่จอด รถไม่มีที่จอดเลยนะคะวน 4-5 รอบครึ่งชั่วโมงกว่าจะได้จอดรถนะคะ FC คนตอนนี้เยอะมากเลยนะคะ รู้สึกว่าจะแน่นโรงเลยนะคะ บังเอิญมาเจอดาราเลยนะคะ <laughs> ที่เขาเล่นนี่เรื่องนี้นะคะนี่ นี่ โอ้โหน่าสนุกนะ น้องปังปอนนะคะแต่ในหนังเขาชื่ออะไรชื่ออะไรไม่ได้ชื่อปังปอน เดี๋ยวจะถามน้องเขาว่าในหนังเขาเล่นเขาชื่ออะไร ตอนนี้ก็มีแต่คนรุมถ่ายรูปเขาอยู่นะคะ ตอนนี้มีแต่คนถ่ายรูปกับเขากับน้องนะคะ FC เราก็มารอลุ้นนะคะ เด็กตัวน้อยๆก็รู้จักเขานะ FC เป็น FC เขาเห็นไหมตัวเล็กๆก็รู้จักเขา
อ๋อที่เขามาดูเลยใช่ป่ะที่รู้อะไร
นี่นะคะ ตัวเล็กๆดาบสูง
มันมาแล้วมันเดียวมัน
คนสวยมาดูเรื่องอะไรคะคนสวย
ก็จะมาดูเรื่องอะไรคะตอบสื่อเลยค่ะ
หนู มาดูเรื่องอะไรคะ
ว้า
คะ
ยกระเทยไทยบ้านค่ะฝากด้วยนะคะ
โอ้โหนี่นะคะอย่าลืมเข้าไปดูตัวเองล่ะช่องสมรชาแนลนะคะ อย่าลืมเข้าไปดูตัวเองนะคะ
บอเธอจ๋าทายครอบครัว
นู่น มาทั้งครอบครัวเลย บัตรยาวเลยนะคะ
นะคะ หนึ่งสองสามมองกล้องพี่แม่ สองสาม
ดูตัวเองในหนังแล้วก็มาดูตัวเองใน YouTube ด้วยนะคะ
เอารูปนั้นนี่ก็ได้เดี๋ยวมันส่งลงไง
มาทั้งครอบครัวเลยพาคุณพ่อมาดูหนัง น่ารักมากเลย
ไทยบ้านไทยบ้านไทยบ้าน เออว่าไปดู
น้องก็เข้าไปแล้วฮะ มาดูหนังที่ตัวเองเล่นนะคะ ตัวเองแสดงก็มาดูตัวเองด้วยนะคะพาญาติญาติมาดูตัวเองนะคะเจอตัวแล้วนะคะ น่ารักมาก หล่อน่ารัก หล่อน่ารักคนดัง เข้าแล้วนะคะเข้าแล้วเข้าไปแล้ว บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเข้าเหมือนกันรอเพื่อนอยู่ รอเพื่อนยังมาไม่ถึง เพื่อนเดินทางมาอยู่มายังไม่ถึง
มาเข้าพร้อมกันไหม
หน่อย
ชื่อเรื่องเทยไทยบ้านนะคะฝากด้วยนะคะเข้าโรงแล้วจ้า
นี่
เล่นเป็นนางเอกค่ะทุกคนค่ะ
โอ้ยเลิศค่ะ
ฝากดูด้วยนะคะ
เลิศค่ะ เนาะ คนท้ายบ้าน ก็เป็นนางเอก เนี่ยเมื่อกี้ หนังเขายังฉายอยู่นะคะเมื่อกี้นะคะ FC คนก็จะเยอะนิดนึงนะคะ